สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ พบกับแม่แหลมกกอกอีกแล้ว วันนี้ก็ขึ้นมา ไหว้พระขอพร วันสงกรานต์นะคะ ตรงนี้ก็เป็น ถ้ำพระนะคะ เมื่อกี้ก็มาแล้วค่ะจากถ้ำที่หน้าธาตุหลวงปู่ ตอนนี้ก็มาไหว้พระที่ถ้ำพระก็มีพี่รัตนานะคะ พี่รัตนาทวยไทยสงฆ์ เดินทางมาแล้วก็มีพวกเราขึ้นมาด้วยนะคะ พี่เขาอยาก มาไหว้พระมาไหว้หลวงปู่ แล้วก็ขึ้นมาก็มากันหลายคนค่ะ หันมาดูด้านนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเรียกว่าเดิน จงกรมนะคะ ของ พระอาจารย์มหาค่ะ ซึ่งท่านมาปฏิบัติประมาณ1 เดือน ท่านกลับไปแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ก็ทำให้ถ้ำพระตรงนี้ไม่มีพระนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นพวกเราที่ขึ้นมานะคะ มี พี่รัตนาแล้วก็แฟนพี่รัตนานะคะ ขึ้นมาไหว้พระขอพรวันปีใหม่ไทยนะคะ วันสงกรานต์ มากันกี่คนเนาะ2 4 7 8 8 9 คนนี่แหละค่ะ ก็ถ้ำพระนะคะ หลายครั้งแล้วที่ เราขึ้นมา ก็มาดูใกล้ๆค่ะ ไม่ได้ซื้อแว่นละตาไม่เห็นหง ก็เนี่ยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 คน อยากจะโชว์ลูกสาวแต่ลูกสาวนี่ไม่เคยที่จะอยากออกกล้อง
ไม่ให้ความร่วมมือ
ไม่ให้ความร่วมมือเลย นี่ก็ลูกสาวนะคะ ให้ดูด้านหลัง
แต่จะเห็นยุงจะเด้า
ถ้าไม่ได้อยู่หลายคนเขาก็ ไม่ให้เราถ่ายหรอกค่ะ นี่ก็แจ๊ดนะคะ นี่ก็พี่เอิญ พี่เอิญคนสวย นะคะ นี่ก็ พี่รัตนาค่ะ พาพี่รัตนามาไหว้พระขอพรค่ะ
มาถึงแล้ว
วันนี้ เดินทางมาไกลมากด้วยแรงศรัทธานะคะ
ค่ะ
นี่ก็ป้าถอนค่ะ
เด็กค่ะ มาเป็นทีมเนอะมันนี้เนอะเมรัตนา
ก็ตาสิงค่ะตาสิงมาด้วย
มาถึงแล้ว
เนี่ยค่ะ หัวหยองนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวเราลงไปเดี๋ยวเราจะไปวัดภูหลวง
ก็เป็นกุฏิเล็กๆนะคะ ตรงนั้นก็เป็นเวลาที่พระท่านมาปฏิบัติ ก็จะพักตรงนี้นะคะ เรียกว่ากุฏิเล็กๆนะคะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่แม่แหลม ขึ้นมาครั้งแรกๆก็เห็นก็ยังอยู่แบบนี้เหมือนเดิมนะคะสำหรับ
เกิดมาก็เห็นเลยเนาะ
เกิดมาก็เห็นเลยกุฏิตรงนี้ ก็เนี่ยค่ะถ้ำพระ เป็นที่ที่ สงบแล้วก็เย็นด้วย เพราะว่ามีน้ำนะคะ ตรงข้างหน้า นี่ก็คือองค์พระแก้วมรกต ข้างหลังก็เป็นพระตั้งแต่โบราณเนาะป้าถอนเนาะตั้งแต่เราเด็กๆตั้งแต่หลวงปู่นะคะ
ตั้งแต่รุ่นทวด
รุ่นหลวงปู่ลิ่น สร้างนะคะ ดูแล้วใช้ดินนะคะ น่าจะเป็นดินเหนียว เพราะว่าสมัยนั้นก็คือน่าจะไม่มีปูนซีเมนต์
ไม่มีปูนซีเมนต์
ดูก็น่าเกรงขามมากนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพักเย็นๆแล้วก็จะลงแล้วล่ะค่ะ บรรยากาศก็จะเย็นๆร่มรื่น แบบนี้นะคะ ก็ถ้าใครมีโอกาสนะคะมาก็อยากขึ้นมาพวกเราก็ยินดีนะคะ ยินดีจะพาขึ้นมา <laughs> ป้าถอนก็เดินขึ้นเขาเก่งมาก
มาก็มาเลยค่ะ ยินดีต้อนรับ
ใช่ เรายินดีต้อนรับเนาะป้าถอนเนาะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ ข้างหน้าก็เป็นน้ำแบบนี้แหละค่ะ เป็นน้ำตกน้ำตรงนี้ก็ไม่แห้งนะคะแล้งขนาดไหนก็จะหยดลงแบบนี้ตลอดปี แต่ถ้าหน้าฝนก็จะแรงกว่านี้นะ
อันนี้เขาจะปล่อยลงไปทางไหนนี่เห็นท่อเขาต่อลงไปทางนี้
ลงไปวัดเราโน่นแหละ
บอก อ๋อลงไปใช่ไหม
ก็เนี่ยค่ะ มีพวกเราค่ะ ก็พักสักครู่ ก็จะลงแล้วล่ะค่ะ พี่รัตนาเก่งมาก
เตรียมพร้อมมากพร้อมมากงานนี้พร้อมมากเลย
<laughs> <laughs>
ใจพร้อมมาก
ใครอยากมาสัมผัสบรรยากาศเดินขึ้นเขาอย่างพี่รัตนาก็มานะคะ ยินดีที่ จะพาขึ้นมาเลยนะคะ
2 กิโลไม่ไกลนะคะ ปีนเขา
เราขึ้นมาแป๊บเดียวเอง
<laughs> เออ2 กิโลหรือกิโลครึ่งฮะ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ สั้นๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ละค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ